วันนี้เรามาทำอะไรนะคะ
มากินหมูกระทะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอ อร่อยมากเหรอ มีอะไรมั่ง ไหนหมูกระทะเราทำไมมันหมดแล้ว อะไรกินอะไรเนี่ย วันนี้กินไอติมไปกี่ถ้วย
หนึ่งถ้วยเออสองถ้วย
สองถ้วย อะไรมั่ง
แต่ยังเลย
<laughs>
กินโดโด้ไปสองอัน
อื้อหือ
แล้วแม่กินอะไรบ้าง
ยิ้มใส่ FC หน่อยดิ
ฮะ
ยิ้มใส่ FC หน่อย
โอ้โหพี่โอ้โห
วันนี้ถ้วยสุดท้ายกินอะไร
กินเลยค่ะ
ที่เราช่อง
ก็จะไปเอาไอติมมาอีก <laughs> เอาอีกอันเดียว
อืม ตายแท้ๆมื้อแลงเป็นไข้ได้ลูก
เอาเป็นคน อร่อย
กินหมูกระทะอะไรหมูกระทะไม่มีเลย
ก็กินไปหมดแล้วไง
กินหมูกระทะอะไรมีแต่ไอติมเนี่ยเห็นไหม
ก็หนูกินไปหมดแล้วอ่ะ
นี่แม่ก็กินของหวาน แต่แซ่บได้ของหวานนี่แม่เห็นไหม
<laughs>
อืม
ของหนูก็อร่อย
อือหือแซ่บหลาย โอ้ยเพิ่งจะได้2 นาทีเมื่อไหร่จะได้8 นาทีอะ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
ไอ้แม่ถ่ายคลิปอยู่นี่แม่จะเอาลง YouTube
อ๋อ
เพิ่งได้2 นาที
ทำไมอ่ะ
ไปถ่ายเอาเขาลงมันก็เขาด่า ก็ถ่ายแค่เราเนี่ย
แม่นี่ไงการ์ตูนที่หนูดูอยู่บ้านอ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่ไหม มันจะเป็นไอรอนแมนอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ถ่ายว่า
น่าจะใช่
คนละช่องมั้ง
ใช่
ได้3 นาทีละ เอา YouTube เขากดเขาต้องให้ได้8 นาทีด้วย
ทำไม
ฮะต้องสร้างคลิปได้
เออเอาเช็คช่วยหน่อย
อีลูกบอกพี่โปไปติดตามช่อง YouTube อีแม่หน่อยเผื่อมีสัก3-4 คน
GNOTH
<laughs> อีแม่สร้างช่อง YouTube เนาะเผื่อมันมีคนติดตามเยอะแล้วมันมีรายได้เด้ช่อง YouTube อ่ะ
อืมตั้งเยอะ
ฮะเท่าไหร่อ่ะ
เรื่องคนดูเยอะอยู่เด้
ก็นั่นแหละยอดมันเท่าไหร่ไม่รู้ เอาเราก็สร้างไปเรื่อยๆแต่อันนี้เรายังไม่รู้เรื่องนะ
กี่นาทีแล้ว ได้จะหมดแล้วแม่หมดยัง
ไม่หมดแล้วแม่เก่ง
แม่หมดแล้ว
แม่เก่งคืออย่าง
เออแม่เป็นหมูอ้วน
ว้าววันนี้ตื่นไหมคืนไหมแม่บวมเลยเหรอเนี่ย
มา
เดี๋ยวอีแม่ขายปลาปีนี้อีแม่มีเวลาแม่จะถ่ายคลิป พี่โปมีเวลาก็ไปถ่ายคลิปไปหน่อยดิถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็ปลานู่นปลานี่ปลานี่แล้วก็เอามาโพสต์ไม่ต้องไลฟ์สดแค่ถ่ายคลิปลงซื่อๆถ่ายเอาสมมติเขากินหมูกระทะก็ถ่ายแบบหมูกระทะแบบนี้แล้วก็ไป
ถ่ายปีหมดนะ
น้ำโก
ลง แค่เอาคลิปหนึ่ง8 นาที
โอ้มันน้ำปู
ถ่ายปลานู่นปลานี่
ถ่ายแล้วส่งมาให้ไหนไหน
ฮะ
ถ่ายแล้วส่งมาให้ไหนไหน มีเมสเสจเมสเสจ
ไม่รู้ เขาโหลดเอาคลิปกันเอาตรงไหนบุ
เมสเสจโหลดคลิปได้มันจะมีสามเหลี่ยมข้างบนน่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาโหลดเอาคลิปกันตรงไหน
สมมติเราส่งคลิป
ยาโบ ไม่ตักไอติมไม่หน่อยเอาเป็นโคนนะ
ไป เอาโค้ดเอาอะไรล่ะ
เอาช็อกโกแลตเหมือนเดิมช็อกโกแลตอร่อย
โอ้ย
ยังไม่ครบเลยเหรอ
ยังไม่ได้เพิ่งได้5 นาทีไหม <laughs> โอ้โห ไอติมมาแล้ว วันนี้กินไปกี่ถ้วย
เอ็มอะไรกี่ถ้วย
ฮะ
อะไรกี่ถ้วย
ไอติม
ไอติมเหรอ สองถ้วย
คนหนึ่ง
คน
คนสอง
ถ้าเกิด เป็นคนอันหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นคนอันเดียว
แล้วก็
เป็นถ้วย
สอง
แล้วกันไปขา
แล้วก็อะไรอีก
อะไรโดโด้สามอัน
แล้วรอสามแท่ง
ก็รวมกันเป็นหก
สิบ่ตายเลยบ่
<laughs> ก็วันนี้กินของเย็นไป6 ชิ้น
ว้า อะไรจะกินเยอะขนาดนั้นน่ะ
มันอยู่เยื้องๆบ้านเพื่อนน้อง
เจ
อร่อย
ไว้ถามเขาว่าเขามีผัวไหมหรืออะไร เออเดี๋ยวจะมาติดคลิปอยู่ในนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมาอยู่คลิปนี่แล้วลืมไปลืม <laughs> แต่ของถ่ายคลิปอยู่
แม่คะ
ตัดออกก็
แม่
ยังตัดคลิปไม่เป็น
แม่คะ
ฮะ
หนูจะไปเล่นตรงนั้นเหรอ
ไม่ได้กินอันนี้ก่อน
ถ้าเกิดหนูกินนี้หมดแล้วนะแม่
เอาจะจบคลิปแล้ว บอก
งั้นก็ปิดเสียง
FC ดิ จบคลิปแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่
จบคลิปแค่นี้นะคะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย